อุ้ยตกเย็นท่านผู้ชมฟ้าฝนก็ตกนะคะกำลังกลับบ้านกันค่ะ เดินทางกลับบ้านด้วยกันนะคะพี่กัญญาแอฟริกาใต้
ฝนฟารอนฝนฝนฟารอนฝน
Beautiful ดูด้านล่างเป็นภูเขาท่านผู้ชมขับรถกลับบ้านกัน ภูเขาเป็นภูเขาหนาว
หนาว
<laughs> หนาวค่ะฝนตก โอ้ยทุ่มกว่าๆแล้วค่ะยังไม่มืด <laughs> กำลังจะมืดค่ำ ฝนดีฝนดีแอฟริกาใต้ อุ้ยสวยเนาะตกเย็นก็ เปิดไฟแล้วสวยเชียว เปิดไฟอะไร
เอาเรื่องที่สอง เด้ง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  เด้ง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 